เดี๋ยวก่อนนะครับ โอเค ตั้งลำให้พร้อม นักแข่งพร้อม ระวัง
เยี่ยม โอ้โหเป็นพี่พงษ์นะครับนำเร็วๆๆๆๆไปนู่นเลย โอ้พี่พงษ์แรงมากวันนี้
พี่ชัยกับพี่โชค
หนึ่งรอบพี่พงษ์อ้าวพี่โชคไม่อ้อมไม่อ้อมทุนครับไม่อ้อม โอเคมาได้เลยทุ่นแล้วพี่พงษ์สองรอบครับ พี่ชัยสองรอบระวังเรือตรงทุ่นนู้นด้วยนะครับ พี่โชคสองรอบ พี่พงษ์สามรอบ ตามมาด้วยพี่ชัยสามรอบโอ้โหนี่พี่ชัยนิ่งใช้ได้
สามชื่อแล้วเข้า
พี่โชคสามรอบ
ชื่อที่สามแล้ว
พี่พงษ์สี่ พี่ชัยสี่ ท่าทางจะใกล้ล่วงแล้วพี่ชัย เอาเร็วพี่ชัยเร็ว พี่พงษ์เข้าไปตามมาด้วยพี่ชัย เยี่ยมอะไรครับผม
ฝากประกาศ
อ๋อวันอาทิตย์ที่